กลับมากับสีสันบันเทิงสเปเชียลนะครับในช่วงนี้อย่างที่ได้บอกไปนะฮะว่าชาติเจ้าพระยาเนี่ยคอนเซปต์ของเราครับอกผายไหล่ผึ่งหน้าตึงนมตั้งนะฮะ วันนี้เรามาทดสอบเรื่องของสมรรถภาพ
อันนี้คิดเอง
ทางอะไรครับ
ทางร่างกายครับ
โอเค
ผมนะฮะวันนี้ปิงวังยมน่านนะฮะเราจะจับคู่ไหนปิงฮะ นี่ไงปิง
สิงฮะ
เป๋ง
เจอกับวังก่อนเนี่ย
หวังฮะ
เป็นการงัดข้อเดี๋ยวก่อนถามก่อนทั้งสี่ท่านเคยงัดข้อไหมฮะเด็กๆครับ
เคยมา10 กว่าปีแล้วฮะ
โอ
10 กว่าปีแล้วคุณอาร์ตนะคุณอาร์ตมีงัดกับใครไหมฮะ
้
ครับพี่
มีงัดข้อบ้างไหมฮะ
เคยแต่งัดฮะ
งัดอะไรครับผม
งั้นอะไร
ขางัดครับ นี่ไง
ตะกร้อไง แม็กอะแม็กเคยงัดข้อไหม
เด็กๆครับ
เด็กๆทุกวันนี้ไม่ได้จับมือ
คืออะไรที่งัดนี่เด็กๆหรืออะไร
โอ้
งัดเด็กๆหรือยังไงพี่
เด็ก
หรืองัดตั้งแต่เด็กๆพี่หรือผมเฮ้ย
ไม่ได
แห้ม
ไม่ คือผู้ชายเนี่ยพอโตมาเนี่ยไม่ได้จับมือกันนอกจาก shake hand แต่นี้ต้องจับมือผสมมือนะงัดข้อกันเนี่ยนะฮะพูดถึงแล้วเสียวตุ้มเหมือนกันนะครับผม
พูดเราบิวมากอ่ะ
อย่างเงี้ย ปิงกับวังครับผมเจอกันคู่แรกทัวร์นาเมนต์นะฮะ
ปิงกับวังจัดกันไปก่อน
ในการงัดข้อ
ให้ปิงชนะดีกว่าไหม
เอาเฮ้ยตรงนี้เอาแบบจริงจัง
จัดไปหน่อยอย่าทำพังนะน้อง
เพราะว่าช่อง 3ทำอะไรแล้วต้องจริงจัง นะครับนี่
จัง ต้องจริงจัง
โด
จัดไป
เอาเด้โอ้ย
เอามาถือให้
เดี๋ยวถอดจงกระเบนให้ด้วย
มา
เอาอย่าง ตอนนี้เรตติ้งพุ่งฮะ
โห
มาเลยครับ
ดูท่าเขาสิดูท่า
นี่เราจะดูลำของสองคนนะฮะลำแขน ครับผม
นี่ปิ๊ง
พร้อมนะฮะ
วันที่พังเนี่ยโต๊ะเลย
เฮ้ยคุณอย่าโกงนะ1 2 3ไปครับ เร็วครับ โอ้ยอันนี้สั่นนะฮะสั่นอ้าวไปแล้วหนึ่งครับ ไม่ถึง5 วิจบแล้ว
ลงไปแล้ว
ยังไม่ได้ถ่ายรูปเลย ผู้จัดยังไม่ได้ถ่ายรูปเลยอ่ะ
ก็ยังไม่ทันเลยเอามา
เปงนะฮะอันนี้ยมกับน่าน
ยอมกับนั่นผู้ชนะจะต้องไปเจอกับโอ้ขอโทษ
ถอด คุณตายฮะคุณตาย
ต้องไปเจอกับปิง
ถอดพี่ถอดเดี๋ยวผม
แต่แล้วไม่เห็นกรี๊ด
เอาฮะคู่นี้นะครับ อย่าเพิ่งโอ้โหคุณดูมาเป็นต่อเลยนะฮะข้อมือตรงเลยครับ
เอา
พร้อมแล้วครับ1 2 3ไปครับเฮ้ย เฮ้ยแม็กเฮ้ยโอ้ย เราได้ตอนนี้เราต้องแข่งขันนะฮะ
มารอบชิงชนะเลิศ
ชิงที่หนึ่งชิงที่หนึ่งเดี๋ยวดูที่สองที่สามด้วยมา
ตัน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 แน่เชิญ
เอาที่ไหนก่อนฮะที่หนึ่งก่อนเลยฮะ
เชิญครับ เอาที่หนึ่งก่อนเลยที่หนึ่ง
ชิงชนะเลิศก่อนชิงชนะเลิศ
เฮ้ยไม่เอาเดี๋ยวที่สองก่อนนะเอาที่สามก่อนนะให้คุณสองคนก่อน
อันที่สองก่อนที่สองก่อน
เฟซบอกแล้ว
มาผมถือให้ครับผม
จัดไป
เอาอีกก่อนที่สองก่อน
นี่ไง เราดูว่าใครชิงที่สามชิงที่สาม
อยู่คนที่สี่
อีกคนนึงเนี่ยเพิ่งขอเบอร์ร้านจัดดอกไม้ไปนะฮะ คนนี้เพิ่งขอเบอร์หญิงนะครับพร้อมแล้วไปครับ
พี่บีมก็ชอบพูดเรื่องจริง
เฮ้ยคุณสู้กันหน่อยดิเฮ้ยคุณ แล้วบอกว่องไว เอานะฮะเราได้ที่สามคุณตายครับ โอเค
อันดับ3ของเร
กูยอมให้อาร์ตเลยดีกว่าเพราะ
ที่
า
ดูโอ้โห
หนึ่ง
มาคู่ชิง
จากน้ำหนักที่มันยกแล้วเนี่ย
นะ
มา
ฮะ
แม็กกับอาร์ต
เฮ้ยคู่นี้เราต้องเชียร์กันแบบสุดตัว
เฮ้ยอีกมือนึงจับโต๊ะไว้เพื่อความแบบเมามัน
เออเดี๋ยวโต๊ะแตก
แบบนี้นะ โหนี่แค่จับมือกันดังกร่วมดังกร่วมเลยนะฮะพร้อมครับ
เอานะ
โอ้โหอะไรคนเยอะเลย
เดี๋ยวกระดูกแตก
หนึ่งสองสามไป
สองสามเอ้ยเอ้
แม็กเว้ยแม็ก
โอ้โห
ยเอ้
ไอ้แม็ก
ย
ได้อย่างเงี้ย
ไอ้แม็ก
คุยแบบคู่นี้แบบ
ผมเอาอะไรอะพี่
ไอ้แม็ก
ลุ้นมากเอ้ยเอ้ยเอ้
เฮ้ยโอ้ ย
ย
ที่หนึ่งพระสุขบานเย้ม
เอ้
ปีของเรา
ย
นะฮะ
ลิงพี่ใหญ่ชนะเลิศ
ไม่เรา
เฮ้ยเชียร์แบบเหนื่อยมาก
รางวัลคืออะไรครับ
รางวัลนะฮะ
ไม่มี ว้าย
ได้แหวนกลับบ้านนะฮะ
เขาคงส่งคืนหรือไม่แบบจิ้มเผ็ด
แถมเงินด้วยครับผม
แถมเงินนะทำโทษ
โอ้แล้วมันใจร้าย
ทำโทษ
ครับ
นะฮะวันนี้
ทำโทษ
เราได้รับเกียรติมากกับพระเอกสี่ท่านของเราแล้ววันนี้ต้อง
ครับ
ใช่แล้ว
ขอบพระคุณอย่างสูงนะฮะที่มาชาติเจ้าพระยาในวันนี้
ครับผม ครับ ครับครับ
นะครับอีกหนึ่งครั้งดีกว่าครับ
เสื้อผ้าทำหน้าแบบว่า
ฮะ
ถอดเสื้อสูทกูทำไม จะเข้าฉากแล้ว
เหงื่อนี่เยิ้มเลยอ่ะ
อีกหนึ่งครั้งนะฮะจะได้ชมละครเร็วๆนี้เมื่อไหร่ครับผมประมาณนี้ฮะ
เมื่อไหร่เอ่ย
ก็น่าจะประมาณปี 2017 นะครับไงครับ
ไม่ใช่แล้วครับนานไป
ตอนนี้ไปลืมไปแล้วล่ะเร็วนี้
ฮะ
พี่โอว่าไงครับพี่โอครับ
ครับน่าจะเดือนหน้า
เร็วๆนี้มากๆเร็วๆนี้มาก
เสียงผู้จัดเสียงผู้จัด
นะครับพบกันหลังเที่ยงคืน
ๆอ้าวให้ใครดู
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ก่อนข่าว
ครับก่อนข่าวครับ
นะฮะได้เจออย่างแน่นอนนะครับวันนี้ขอบคุณสี่ท่านด้วยครับ
ขอบคุณมากเลยนะคะ ขอบคุณนะคะโหสนุกจริงๆแหมวันนี้นะคะเวลาก็หมดลงซะแล้วเสียดายมากๆเลยแล้วก็พบกับแหวนพี่บีมนะคะแล้วก็เจินของเราด้วยวันนี้นะคะก็มาพบกันใหม่ได้ในวันเสาร์หน้านะคะทุกวันเสาร์เวลา
ครับ
18:45 น.สำหรับวันนี้เราทั้งหมดต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ